สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง พาไปรู้จักอาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Scientist อาชีพยุคใหม่มาแรงแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ที่ตลาดแรงงานต้องการ อาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Scientist เป็นอาชีพที่อาศัยการนำข้อมูลขนาดใหญ่มาใช้ประโยชน์ โดยผ่านกระบวนการเก็บและจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ วิเคราะห์ข้อมูลหารูปแบบความสัมพันธ์ของข้อมูลที่ซ่อนอยู่ โดยการสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์ เมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้ว จึงนำสิ่งเหล่านั้นมาช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจ การพัฒนาสินค้าบริการ รวมทั้งทำนายผลประกอบการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลักษณะงานการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลมีหลากหลายสายงาน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สายการแพทย์วิทยาศาสตร์สุขภาพที่นำ Big Data ไปทำ เอ ไอ ช่วยในการรักษา สอง สายการตลาด Big Data จะช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า สาม สาย Retail ช่วยธุรกิจวิเคราะห์ว่าควรเปิดร้านค้าตรงไหน ถ้าเปิดแล้วจะขายได้ไหมคู่แข่งเป็นอย่างไร ขั้นตอนการทำงาน หนึ่ง เก็บข้อมูล Collect วิธีการเก็บข้อมูลมีหลายวิธีและขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราต้องการ ซึ่งพอเราได้ข้อมูลจำนวนมากมาแล้วเราเรียกว่า Big Data สอง การจัดการข้อมูล Manage Data เมื่อเราได้ข้อมูลที่ต้องการมาแล้ว ข้อมูลที่เราได้มานั้นเราต้องนำมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่า การทำความสะอาดข้อมูล Data Cleaning หรือ Data Wrangling เพื่อกำจัดข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ออกไป เมื่อเสร็จกระบวนการ Data Cleaning เราจะเก็บลงฐานข้อมูล การเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูลนั้นมีความสำคัญมากในการนำข้อมูลไปใช้ จึงจำเป็นต้องออกแบบและเลือกเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูลที่เหมาะสมกับข้อมูลของเรา สาม วิเคราะห์ข้อมูล Analyze เป็นขั้นตอนที่เราเอาข้อมูลที่พร้อมใช้งานมาวิเคราะห์เพื่อหาความสนใจของข้อมูล เพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจในการทำธุรกิจ หรืออาจสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์เพื่อหารูปแบบความสัมพันธ์ของข้อมูล Pattern เพื่อที่เราจะได้เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภค สี่ การนำข้อมูลมาช่วยในการตัดสินใจ Decision เราจะทำสรุปผลวิเคราะห์ Data Visualization ให้เข้าใจง่าย เพื่อนำงานไปเสนอทีมหรือลูกค้าต่อไป ตำแหน่งและเส้นทางการเติบโตข้อมูลตามความต้องการในตลาดแรงงานทั้งในต่างประเทศและในประเทศ แบบ Level ประสบการณ์ที่เติบโตและก้าวหน้าในสายงานมีดังนี้ หนึ่ง Entry Level ประสบการณ์ทำงาน หนึ่งถึงสาม ปี ที่เติบโตมาจากตำแหน่ง Officer หรือ Specialist สอง Associate เป็นกลุ่มตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการหรือหัวหน้าแผนก สาม Mid Senior Level อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการ สี่ Director and Executive ในประเทศไทยปัจจุบันมีอยู่น้อย และคาดว่าในอนาคตน่าจะมีการเปิดรับมากขึ้น แต่ในต่างประเทศอย่างสิงคโปร์ อเมริกา มีหลายอัตราที่เปิดรับในตำแหน่งนี้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล ซึ่งบางคนอาจได้รับโอกาสที่ดี เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้จัดการได้เลย และขึ้นอยู่กับว่าเป็นสายงานอะไรด้วยเช่นกัน เงินเดือนฐานเงินเดือนทั่วไปที่ประกาศรับสมัครงานในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ สามหมื่น จนถึงสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป ซึ่งอัตราฐานเงินเดือนค่าจ้างขึ้นอยู่กับความสามารถและตำแหน่งและหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลด้วย การแข่งขันและความต้องการของตลาดในปัจจุบัน อาชีพนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนั้นเป็นอาชีพที่ยังใหม่ และมีหลากหลายรูปแบบและสายงาน โดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยยังมีสายอาชีพนี้ค่อนข้างน้อย Data Scientist จึงเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่มาก การศึกษาอาชีพ Data Scientist นั้นต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์สถิติ การเขียนโปรแกรม และการบริหารธุรกิจ การเตรียมตัวในช่วงระดับมัธยมนั้นจึงควรเรียนสายวิทย์คณิต และศึกษาเรื่องการเขียนโปรแกรมระดับพื้นฐานเอาไว้ ก่อนหน้านี้อาชีพ Data Scientist ในประเทศไทยยังถือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่ ไม่มีสาขาที่เปิดสอนโดยตรงในระดับปริญญาตรี Data Scientist ส่วนหนึ่งจึงต่อยอดมาจาก Data Analyst นักการตลาด App Developer หรือสายอาชีพอื่นที่เกี่ยวข้อง และไปเรียนคอร์สเสริมเพิ่มเติม ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศ หรือนำประสบการณ์มาใช้ประกอบการทำงาน หากท่านใดสนใจในสายอาชีพสามารถหาข้อมูลได้ในสื่อออนไลน์ หรืออาจารย์แนะแนวในสถาบันการศึกษาเพิ่มเติมได้ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ